พระพุทธรูปด้านในอยู่สี่รูปนะ ก็ไหว้ขอพรกันได้นะครับ โบสถ์ร้างเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาครับ ต้นกรุงศรีครับ อายุ 200 กว่าปี ตามประวัติ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับ วันนี้เราอยู่ที่โบสถ์ร้าง โบสถ์เก่าแก่ครับ อายุ 200 กว่าปี พามาเที่ยว พามาทำบุญวัดเก่า โบสถ์เก่าครับ อยู่นครนายกครับ นี่ก็คือวัดป่ากระทุ่ม อยู่อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกครับ นี่ครับ ไปครับ ได้พาไปเดินชม ต้องบ่ไล่ห่าง ไปพี่น้อง เป็นโบสถ์ร้างเก่าแก่อยู่กลางทุ่งนาครับ อยู่กลางสระน้ำ อายุ 200 กว่าปี มีชาวบ้านเขาดูแลครับ เฮ็ดบันไดไม้ไผ่ให้เดินเที่ยวเดินทำบุญครับ ตอนนี้ประชาชนก็เดินทางเข้ามาร่วมทำบุญกันเยอะแยะเลยครับ ก็ผู้ใดมีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็เข้ามาร่วมทำบุญกันได้นะครับ โบสถ์เก่าแก่ที่บ่มีหลังคา แต่ว่ามีต้นโพธิ์โอบล้อมไว้ ทางเดินก็จะเป็นไม้ไผ่ อยู่ด้านหน้าก็จะมีพระสีวลีนะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อ
ที่ตามพระ ที่ตามพระ
ตรงนี้ก็จะมีระฆังนะครับ ให้เคาะ มีพระพุทธรูปด้านในอยู่สี่รูปนะ กราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ
ครับมันทรายนะ
หลังจากเราไปกราบไหว้พระขอพรในโบสถ์เก่ามาครับ มาชมด้านนอกกันต่อ อยู่ด้านหน้านี่ก็จะมี ศาลครับ ศาลพระภูมิ ศาลเจ้าที่เจ้าทาง ศาลปู่ย่าตายาย อยู่จุดนี้ครับ แล้วก็มีสถูป หรือว่าเจดีย์เก่าครับ ต้นโพธิ์โอบไว้ นี่ครับ ให้ชมบรรยากาศ ด้านนอก อยู่กลางสระน้ำครับ ตรงนี้จะเป็นบัว สระบัวครับ ถ้ามันเกิดช่วงฤดูที่มันออกมาหลายคือสิงาม นี่ครับ เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับ อยู่นครนายกครับ ด้านนอกก็จะมีพญานาค เจ็ดเศียรครับ โบสถ์ร้างเก่าแก่อายุ 200 กว่าปี โดยที่บ่พังแต่บ่มีหลังคา โดยต้นโพธิ์โอบไว้ครับ เป็นยึดเหนี่ยวหรือว่าโบสถ์ปกโพธิ์ ก็ประมาณนี้แล้ว รอบๆก็จะทำเป็น บันไดสะพานไม้ไผ่ ให้เดินชม นี่ครับ ให้ชมบรรยากาศกันเต็มๆไปเลย หน้าต่างมีอยู่สองบาน สี่บาน สองข้าง มีพระพุทธรูปอยู่ด้านในสี่รูปครับ หลังจากไหว้พระเสร็จก็เคาะระฆังได้ครับ และตีฆ้องก็มี ตามความเชื่อ ตาม ตีตามรอบครับ สามรอบ สามครั้ง เพื่อจะประสบความสำเร็จให้โด่งให้ดัง นี่ครับ ทางเดิน ฝั่งนี้ก็จะเป็นรอบไปได้ทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนา ป่าเขา คนก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆครับ พื้นที่บ่กว้างนะครับ แต่ว่าก็ยังมีประชาชนเข้ามาศรัทธาเข้ามากราบไหว้ขอพรกันเยอะแยะครับ สับเปลี่ยนเข้าออกกันเรื่อยๆครับ โบสถ์ร้างเก่าแก่ตั้งแต่สมัย อยุธยาครับ ต้นกรุงศรีครับ อายุ 200 กว่าปี ตามประวัติ วัดป่ากระทุ้ง ความรู้อาจจะบ่แน่นปานใดแต่ว่าก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันอย่างจุใจครับ นี่ครับ เป็นต้นโพธิ์โอบไว้ เป็นกำแพง ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถเล็กๆน้อยๆด้านหน้าก็จะเป็นร้านขายของครับ แล้วก็ดอกไม้ชุดละ10 บาทครับธูปเทียนอยู่ด้านในมีครับธูปเทียนฟรี ดอกไม้ชุดละ10 บาท อุ้ย เบิ่งรังนกครับรังนกเฮ็ดธรรมชาติ มันเฮ็ดทางอยู่ในน้ำเนาะอยู่ปลายหญ้าพอดีเฮ็ดเข้าท่าดีครับก็ประมาณนี้แหละครับก็พื้นที่บ่กว้างเหลือแต่โบสถ์หลังเดียวโดดๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ